ครับก็ ทักทาย FC ทุกคนด้วยนะครับผม FC รันคนทั้งหวยนะครับผมว่าแนวทางฮานอยวันนี้ผมมีมาฝากเช่นเดิมนะครับฮานอยเมื่อวาน โอ้โหเบิ้ลหามมาเพียบเลยครับเบิ้ลตัวเก่าด้วยนะเมื่อวานผมก็เน้นย้ำไปว่า ชอบเบิ้ลกับหาม เบิ้ลจริงๆผมไม่ได้จับเบิ้ล66ให้นะเมื่อวานก็ถ้าใครจับในเลขตารางก็คงจะได้เนาะเบิ้ล66ตัวที่เข้าตัวที่ผมเจาะให้ก็มี60เนาะที่เข้า ก็เสียดายตัวที่เข้าหลายตัวนะผมตัดออกไหม เลขในตารางก็มี66เข้าทั้งอะไรโอ้โห ปกติแล้วก็มา VIP เบิ้ลอีกรอบหนึ่ง11ก็เบิ้ลมาเมื่อวานตัวหามก็090นะเมื่อวานรอบ พิเศษหรือเปล่ามา090ทั้งหามทั้งเบิ้ลตามที่วิเคราะห์ไว้มันก็มาจริงๆสำหรับวันนี้ วันนี้เดี๋ยวมาดูเลขในตารางกันก่อนเนาะแล้วว่าจะจับยังไง8 7 6 1 2นะตัวเลขผมให้5ตัวเนาะ ก็ลองไปจับดูว่าใครจะชอบยังไงเนาะ สำหรับตัวจับคู่นะครับวันนี้ฮานอยวันที่13วันเสาร์โอ้ยวันอาทิตย์สิวันหยุดวันอาทิตย์ วันเสาร์ได้ไงวันอาทิตย์รู้สึกว่าน่าจะจับยากนิดนึงนะ แต่ผมจะชอบนี้มากกว่า วันเสาร์ผมเน้น อะไรดี เดี๋ยวค่อยเน้นกันแล้วกันเอาชุด2ตัวไปก่อนนะ ก็จะมีถ้านำในตัวเด่นตารางมาจับคู่ก็จะเป็น71 72 81 82 61 62 12แล้วก็78กี่ตัว ที่ผมจับให้แล้วก็จะมี67อีกตัวหนึ่งนะถ้านำในเลขในตารางถ้าใครชอบแบบไหนก็นำมาจับได้ ถ้าเบิ้ลก็จะเป็น77อันนี้คือเบิ้ล88แล้วก็11นะผมยังชอบ11อยู่นะ เลขเบิ้ลก็มีสิทธิ์มานะ แล้วมี ผมว่านะวันนี้นะ ผมจะเน้น เน้นพี่น้องมากกว่านะ ตัวเลขของวันอาทิตย์นะฮานอย พี่น้อง เน้นพี่น้องกับ เบิ้ลเหมือนเดิมเพราะเมื่อวานก็มาเบิ้ลวันนี้ ก็น่าจะเบิ้ลอีก ที่เน้นที่สุดก็น่าจะเป็นพี่น้องน่าจะมีมานะวันนี้วันอาทิตย์ เน้นพี่น้องบวกเบิ้ลแต่พี่น้องเน้นนิดนึง อาจจะเป็นเลขพี่น้องนะวันอาทิตย์คือมันจับยาก จับยากแต่เราก็ต้องจับให้ได้ ตัวเลขแค่5ตัวนะลองจับ2ตัวดูได้ ชุด3ตัวผมก็ไม่ได้จับชุด3ตัวให้นะ เดี๋ยวชุด3ตัวก็จะมี เป็นหามไปเลยนะ เมื่อวานก็หามมา090นะ878นะผมให้เลขหามไป ชุด3ตัวแล้วก็เบิ้ลหน้า882อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็น867นี่คือเลขพี่น้องเนาะ เอาให้3ชุด ชุด3ตัวก็ลองไปเล่นดูนะถ้าใครชอบ ชุด2ตัวที่ผมเน้นให้ก็จะมี ตัวแรกเลย78 82แล้วก็88นะเน้นให้3ชุด6อีกตัวหนึ่งขอเน้น67ไปด้วยนะ67 88 78 82เนาะ นอกนั้นก็ถ้าใครชอบตัวไหนก็จับตัวนั้น1 2 3 4 4 3 12 ถ้าไม่ชอบก็ตัดออก เน้น4ชุด ชุด3ตัวชุด3ตัวผมก็ชอบหมดเลยนะแต่จะชอบชุดนี้มากสุดเนาะ878หรือ882ดีป่ะเอานี้ก็แล้วกัน เนี่ยชอบ878เนาะ อันนี้ก็ลองลงมา882 887ชุดฟันให้878เลขหามไปเลย ฟันตัวเดียวให้878หามแล้วก็เป็นพี่น้องด้วย78ก็เน้นเหมือนเดิม รอบพิเศษ ปกติ VIP ใครชอบ รอบเฉพาะกิจด้วยก็แล้วแต่นะลองไปจับดู แนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม